สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่ สาม วันนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะกลับมาทำการแข่งขันนะครับ คู่แรกเนี่ยเปิดหัวด้วยบิ๊กแมตช์เลยนะครับ ที่แมนซิตี้จะเจอกับลิเวอร์พูลเป๊ปกับเยอร์เกนคล็อปก็บ่นอยู่ว่า โอ้โห มันคือ สอง ทีมที่ทีมชาติอ่ะ พวกนักเตะติดเยอะมากนะครับ แล้วคุณให้เล่นคู่แรกเป็นเวลาที่แบบเที่ยงๆที่อังกฤษเลยนักเตะเขาก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ เรายังโชคดีหน่อยว่าเตะเป็นคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันครับว่าเอ่อท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของสโมสรเขานะครับ เขาโดนตัด สิบ คะแนนนะครับ แล้วล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปออกมาจาก Daily Mail Sport นะครับว่าแฟนบอลท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับเขาไปสั่งปริ้น เอ่อคำว่า Premier League corrupt ก็คือ Premier League โกงเท่าไหร่รู้ไหม สามหมื่นแปดพัน ฉบับครับ เพื่อเป็นการแจกแล้วก็ ต่อต้าน เอฟ เอ ที่ทำกับเขาแบบนี้เอ่อเรามีความรู้สึกว่า ในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยกูดิสันพาร์คต้องลุกเป็นไฟแน่ๆเลยนะครับ คือบรรยากาศก่อนหน้านี้ที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยออกเยือนก็บอกว่าเวลาออกไปที่กูดิสันพาร์คนี่มันไม่เคยงานง่ายอยู่แล้วนะครับ รอบนี้แมนยูเราจะต้องแจ็คพอตแน่ๆเลยนะครับ พอมันรวมเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยแอนฟิลด์เซนต์เจมส์พาร์คกูดิสันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับลิซานโดมาร์ติเนสกลับมาแล้ว แต่หลายคนเข้าใจผิดว่าเขาจะสามารถลงสนามได้จริงๆแล้วยังใส่รองเท้าผ้าใบอยู่เลยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้นะครับ แต่ว่า Big News วันนี้ไปเริ่มกันที่ข่าวของ united เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันมีเรื่องกฎ ของยูฟ่าออกมาที่เรากระทบโดยตรงครับ เล่าให้ฟังแบบนี้ว่ายูฟ่านะครับเขาป้องกันไม่ให้นายทุนเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของหลายๆสโมสรได้นะครับ ผมกำลังพูดถึงเซอร์จิมแรดคลิฟครับ คือทีมของเขาคือนีสใช่ไหม บังเอิญปีนี้นีสเก่งมากนะครับ ปกตินี่คืออยู่นู่นกลางตารางท้ายตารางนะครับ แต่ฤดูกาลนี้ครับเขากลายเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ของลีกเอิง ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่สองต่อจากเปแอสเชนะครับ ทีนี้ครับมันจะมีปัญหาถ้าจิมแรดคลิฟเซ็นสัญญาถือหุ้นแมนยู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเขาก็ถือเป็นหนึ่งในเจ้าของนะฮะ ปัญหามันจะเกิดขึ้นเมื่อถ้าหากสมมุตินีสดันไปเล่น UEFA Champions League ได้ครับ ถ้าหากแมน united อันดับต่ำกว่าทีมในฝรั่งเศสเนี่ยปีศาจแดงจะเล่น UCL ไม่ได้นะครับ และตามกฎคือต้องไปเล่นถ้วยเล็กสุดอย่าง Conference League เลยนะครับ ยกเว้นว่าแมนยูสามารถได้แชมป์ฟุตบอลคาราบาวลีกครับถึงจะมาเล่นในยูโรป้าได้นะครับ แต่ถ้าสมมติจบในอันดับเท่ากัน เช่นแมนยูจบที่สี่ ติด top four ใช่ไหมและนีสก็จบที่สี่ของลีกเอิงอันเนี้ยค่าสัมประสิทธิ์ของอังกฤษดีกว่าแมนยูจะได้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สะดุ้งกันเลยนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่โฟกัสติด top four แล้วแมนยูจะไปเล่น Champions League ในฤดูกาลหน้าได้นะครับ ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับ ผมจำได้ว่ามันเคยมีเคสเนี่ยเกิดขึ้นกับ แอร์ บี ไลป์ซิก และ เรดบูล ซาลซ์บวร์ก เพราะว่าเจ้าของเดียวกันนะครับ แต่เคสของแมนยูและนีสไม่ใช่เพียงแค่ทีมเดียวนะครับ ประเด็น เจ้าของทีมแมนซิตี้ไปถือหุ้นคิโรนาซึ่งปีนี้คิโรนามันดันเก่งในลาลิก้าสเปนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องคุยกันยาวแน่ๆเลยนะครับอ่ะมาเล่าเบื้องต้นให้ได้ฟังกันก่อนกำลังแก้ไขกันอยู่ทีนี้ประเด็นของเนย์มาร์กันบ้างมีข่าวช็อกเกิดขึ้นในเมื่อวานที่ผ่านมาครับคือ เป็นคำพูดของหมอซึ่งเลกิฟเอามาเปิดเผยนะครับคือเขาถามกันว่าทำไมเนย์มาร์ถึงมีอาการบาดเจ็บบ่อยมากโดยเฉพาะที่หัวเข่าที่ข้อเท้านะครับ มีการเปิดเผยที่ค่อนข้างช็อกว่าจริงๆแล้วครับตอนที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเซ็นสัญญาเนย์มาร์จากบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเซ็นตอนที่เขายังเท้าแตกอยู่ด้วยซ้ำนะครับแล้วคุณหมอบอกว่าด้วยความที่เป็น commercial ครับเขาต้องพยายามรักษาและเร่งให้เนย์มาร์ลงสนามทั้งที่จริงแล้วเขายังไม่อยากให้นักเตะลงนะฮะก็คือมันเป็นเรื่องของการตลาดทั้งสิ้นเลยนะครับเนย์มาร์ก็เลยข้อเท้าแตกเอ่อ metatarsal คือนิ้วเท้าแตกปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ไม่ได้เล่น Champions League ในเกมที่เปแอสเชเจอกับมาดริดแล้วก็แมน united เนี่ยแหละครับที่มีคนแซวว่าเขาจะเจ็บทุกต้นปีเพราะเป็นช่วงวันเกิดน้องนะครับก็เลยมีการเปิดเผยบอกโหนี่มันเป็นสิ่งที่ประหลาดมากเลยนะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงของเขารวมถึงฝ่าเท้าที่ค่อนข้างเรียวของเขาเนี่ยเลยทำให้มันบิดง่ายแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บนะครับก็เลยช็อกนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านปอนด์ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเซ็นมาเซ็นในช่วงที่เขายังข้อเท้าแตกอยู่นั่นเองนะครับตกใจมากนะครับไปปิดท้ายวันนี้กันด้วย กฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกที่เริ่มซีซั่นนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ตัดสินกับ นักบอลเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมามาโดยตลอดนะครับพอมาฤดูกาลใหม่นี้ครับ เอฟ เอ ตั้งกฎขึ้นมาซึ่งแฟนบอลบอกว่าเป็นอะไรที่บ้าอำนาจมากก็คือเอ่อไม่สามารถ abuse หรือว่าด่าผู้ตัดสินได้นะครับ abuse คือแบบเหมือนพูดจาดูถูกอะไรแบบนี้นะครับแต่ในทางกลับกันครับมันก็เลยเหมือนกับเป็นเครื่องมือของกรรมการหรือเปล่าถ้าหากนักเตะแค่บอกว่าเฮ้ยทำไมเสียบลูกนี้ไม่โดนใบเหลืองคนคนนั้นที่ขอใบเหลืองจะโดนเองทันทีนะครับมีตัวเลขเปิดเผยออกมานะครับว่าเอ่อทีม ในอังกฤษที่ dissent card for dissent dissent คือเหมือนไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอันดับที่หนึ่งคือฟูลแลมนะครับเฮ้ยทำไมลูกนี้มันไม่ได้จุดโทษเฮ้ยทำไมลูกนี้ไม่แฮนด์บอลโดนไปสิบเอ็ดใบนี่คือไม่ได้เกิดจากการปะทะหรือว่าเกิดจากการแฮนด์บอลเลยนะครับคือโวยผู้ตัดสินล้วนๆนะครับนิวคาสเซิลกับสเปอร์แปดใบครับอ่ะมันก็เป็น ตัวเลขที่เปิดเผยว่าสเปอร์ไม่ได้ทีมของ เอฟ เอ นะถูกไหมเวสต์แฮมกับวูฟเจ็ดนะครับทีมใหญ่เนี่ยอาจจะ โดนน้อยนะครับเชลซีลิเวอร์พูลและแมนยูอยู่แค่สี่ใบนะครับบรูโน่เฟร์นันเดสน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับทีมที่โดน ใบเหลืองจากการประท้วงผู้ตัดสินน้อยที่สุดคือแมนซิตี้ครับก็ไม่แปลกใจเพราะไม่ต้องประท้วงก็ชนะอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยบอกให้กฎนี้จริงๆมันก็ตลกนะคือเอ่อ ผู้จัดการทีมก็ได้แต่ยืนเฉยๆนะครับจะมาด่าอะไรมากก็ไม่ได้ก็โดนใบเหลืองไล่ขึ้นอัฒจันทร์ไปอีกนะครับอ่ะทุกคนคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนะครับเรากำลังกังวลเรื่อง Champions League กันอยู่นะฮะทีนี้ช่วงหน้าครับสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเอริกเทนฮากครับได้ไปให้สัมภาษณ์สุด exclusive ใน beIN Sport ที่คาร์ลิงตันเลยนะครับเขายังคงมีความมั่นใจมากว่าตอนนี้เขาเริ่มมีวัตถุดิบ กลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วและเขาขอเวลากับปีศาจแดงและคุณให้เขาหรือเปล่าติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมได้สินค้าสุดฮอตมาเพิ่มจากเมกะสโตร์ครับตอนนี้ประเทศอังกฤษนะครับอากาศหนาวมากนะครับเขาเข้าสู่ winter time แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อกันหนาวแล้วก็ผ้าห่มที่เมกะสโตร์ขายดีสุดๆเลยนะครับผมไปได้มาเพิ่มอีกสิบผืนเป็นสินค้าที่คนไทยชอบมากนะครับแม้เราจะเป็นเมืองร้อนแต่เราชอบเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็ชอบเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่คือผ้าห่มของแมนเชสเตอร์ united จากเมกะสโตร์ครับคุณผู้ชมและคราวนี้นะฮะเหมือนผมสั่งครบจำนวนแบบห้าสิบผืนมั้งหมายถึงก็ปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับเขาเลยลดให้ผมห้าปอนด์ครับห้าปอนด์ตอนนี้ก็ตีสักสี่สิบห้าบาทไทยต่อปอนด์ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมได้สินค้าดีซึ่งก่อนหน้านี้มันก็คุ้มค่ากับการจ่ายแล้วนะครับลองดูได้เลยนะครับสามารถเอาไปใช้ในห้องนอนแม้กระทั่งในออฟฟิศนะครับผมพูดไปหลายรอบว่าในออฟฟิศบางคนเนี่ยเป็นสำนักงานที่ไปเช่าเขาซึ่งมันเป็นแอร์แอร์ท่อแอร์ฝังอ่ะไม่สามารถที่จะเป็นแบบอย่างเงี้ยที่เอากดรีโมทลดแอร์ได้เพราะฉะนั้นมันจะหนาวมากคุณเอาไปห่มผ้าได้เลยนะครับรวมถึงตอนนี้ถ้าใครจะไปต่างจังหวัด อากาศที่เขาใหญ่ที่เชียงใหม่ดอยอินทนนท์หนาวมากนะครับพกติดเอาไปห่มในรถก็ได้นะครับราคามันถูกมากนะฮะตอนแรกที่ปล่อย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทก็ถูกอยู่แล้วแต่อันนี้เขาลดให้ผมอีกห้าปอนด์เขาสั่งในจำนวนที่เอ่อครบห้าสิบผืนนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมลดราคาให้อีกรอบนึงนะครับล็อตที่สามนะครับแต่ว่าคนที่สั่งไปก่อนหน้านี้แต่ละรอบมันไม่เท่ากันนะครับรอบที่ผมปล่อยได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนี่คือผ้าห่มไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวนะครับนี่คือ blanket ผ้าห่มแมนเชสเตอร์ united จากเมกาสโตร์ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นสินค้าที่หายากในเมืองผู้ดีแล้วนะครับเพราะว่าเขาหนาวแล้วนะครับมีเพียงแค่สิบผืนสุดท้าย blanket แมนเชสเตอร์ united หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทผ้าห่มนำเข้าจากประเทศอังกฤษครับ ทีนี้เรามาคุยกันต่อครับกับเรื่องราวที่เรามีโอกาสจะไม่ได้ไป UEFA Champions League แม้จะติด top four ก็ตามทีนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนระทึกมากๆเลยนะครับเพราะว่าจากสภาพทีมตอนนี้ของพวกผมแล้วเนี่ยแค่จะพาไปติด top four มันยังยากเลยนะครับเราต้องมานั่งกังวลอีกนะครับทีนี้ผมไปนั่งดูกฎมานะครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับคุณผู้ชมถามว่ายูฟ่าสร้างกฎนี้มาทำไมครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการฮั้วประมูลเกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติแมนซิตี้มีเจ้าของเป็นเอติฮัดใช่ไหมครับแล้วเขาก็มีหุ้น ซื้อคิโรนาทีมเมลเบิร์นจากออสเตรเลีย นะครับ ทีมในสหรัฐอเมริกาอีกซึ่งเอาความเป็นจริงถามว่ามันมีโอกาสเจอกันไหมเนี่ยมันก็น้อยนะครับยกเว้นมันอยู่ในยุโรปเหมือนกันนะครับก็สมมุติแมนยูกับนีสเซอร์จิมมีหุ้นทั้งสองทีมซึ่งหุ้นใหญ่อยู่ที่นีสหุ้นเล็กอยู่ที่ united นะครับวันดีคืนดีไปเล่น Champions League มันดันเข้าทั้งคู่บะมาเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มมันสามารถบอกได้เลยครับเขากลัวว่า มันอาจจะบอกว่าเอ้ยนัดนี้แมนยูชนะนะนัดนี้นี้ชนะได้นะครับซึ่งถามว่าถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นไหมไม่รู้นะครับยูฟ่าเขาว่ากันเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งพอไปนั่งดูเนี่ยโอ้โหแมน united นี่งานเข้าเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเซอร์จิมเข้ามาถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย บังเอิญนะครับ จบฤดูกาลแล้วนีส ติดที่สองอันนั้นเนี่ยเขาได้ไปเล่น Champions League แน่นอนนะครับแต่ว่าทีมในลีกเอิงเนี่ยจะได้แค่สามอันดับ และอันดับที่สี่ไปเล่นยูโรป้าความหมายคือถ้าหากซีซั่นที่จบลงไปนี้นีสมันได้ได้ได้ที่สี่นะแม้กระทั่งยูโรป้าลีก united ก็ไม่ได้ไปเล่นนะครับเพราะว่า ถ้าหากเขาไปเล่นถ้วยไหนทีมที่อันดับต่ำกว่าต้องไปเล่นอีกถ้วยหนึ่งที่เล็กกว่าก็คือแมนยูไปเล่นคอนเฟอเรนซ์เลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าหนักหน่วงมากเลยนะครับต้องไปแก้กันทีนี้ครับผมก็ไปนั่งสืบมันเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วกับ อาร์ บี ไลป์ซิกแล้วก็เรดบูลซาบวก สองทีมนี้มีเจ้าของ เป็นคนคนเดียวกันก็คือเอ่อ หุ้นของ Red Bull Red Bull ก็คือเครื่องดื่ม Energy Drink อ่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับของประเทศออสเตรียนะครับทีนี้ครับถามว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งอ่ะที่ไอ้สองทีมเนี้ย โลโก้นี่คือคล้ายกันโคตรเลยอ่ะลองขึ้นมาก็ได้ผมยังไม่รู้เลยแบบไบขึ้นมาโลโก้ใครเป็นใครทั้งที่ผมทำบอลบุนเดสลีกานะผมยังไม่มั่นใจเลยไหนซาวบวกกับเอ่อไลป์ซิกว่าถ้าเราไม่มองใกล้ๆนะใกล้ๆมันเห็นอยู่แล้วว่ามันเขียนว่าทีมอะไรแต่ถ้ามันเอาไปอยู่ใน score bar ที่ที่คาดว่าสกอร์เท่าไหร่นะมองไม่ออกเลยนะครับถามว่ามันรอดมาได้ยังไงฮะ เขาใช้เอกสารครับทุกคนเขาใช้เอกสารโดยการที่ชี้แจงไปทางยูฟ่าว่าสองทีมนี้ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าของคนเดียวกันหรือให้ผู้ถือหุ้น คนใดคนหนึ่งที่ไปติดกับดักกฎของยูฟ่าเนี่ยถอนหุ้นออกนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าป๊อปวีระพลดันถือหุ้นทั้งแมนยูและนีสเหมือนเซอร์จิมอย่างเงี้ย แล้วมีปัญหาอันเนี้ยก็ต้องไปนั่งดูกันว่าจิมแรดคลิฟจะสามารถ มีชื่ออยู่ในบอร์ดบริหารของแมนยูได้หรือเปล่านะครับถามว่าเอาจริงๆครับถ้าหากว่าแก้กันแบบนี้มันก็น่าจะแก้ได้ซึ่งมันไม่ใช่แค่แมนยูทีมเดียวมันมีที่แมนซิตี้กับคิโรนาอีกจริงๆก็ปรึกษาแมนซิตี้ก็ได้นะรอดกฎ เอฟ เอ มาโดยตลอดแต่ก็หวังว่าปีศาจแดงจะแก้ไขได้นะครับมีเรื่องมาตรงเนี้ยดีแล้วดีกว่าที่พอจบซีซั่นอ่ะเราทำแทบตายได้ไปเล่น UCL มันดันมาเจอไอ้กฎนี้ติงต้องไอ้ไม่ได้ติงต้องมันดันมันมีกฎนี้ขึ้นมาแล้วเราจะย่ำแย่นะครับอ่ะก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าตอนนี้ก็ระทึกอยู่เหมือนกันนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันมันน่าจะมีวิธีแก้อยู่นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อหลบซ่อนอ่ะนะครับไม่อยากจะใช้คำว่าช่อฉนอ่ะอ่ะทีนี้ไปดูทางฝั่งของ เอ่อผู้เล่นของปีศาจแดงกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกว่าอนาคตข้างหน้าของ united นี่สำคัญมากนะครับการจะปลดโค้ชหรือไม่ปลดโค้ชหรือแม้กระทั่งจะได้ไปเล่นบอลยุโรปถ้วยไหนมันส่งผลต่อนักฟุตบอลด้วยกันทั้งสิ้น Facility ไม่ดีนักเตะมันก็มาย้ายมาใช่ไหมครับทีเนี้ยการที่ความมั่นคงครับของซีซั่นหน้าเนี่ยถ้าหากแย่อีกเนี่ยไอ้นักเตะที่มันย้ายมาอยู่แล้วหลงกลแล้วเนี่ยมันก็จะออกจากทีมไปนะครับณตอนนี้ สื่อมวลชนเขาบอกว่ามีถึงสิบคนนะครับที่อนาคตไม่แน่นอนกับแมน united นะครับก็คือมีจอห์นนี่อีแวน อันนี้นี่คงจะไม่ต่อสัญญาแน่นอนนะครับเพราะอายุจะสามสิบหกปีแล้วนะครับแล้วก็ราฟาเอลวารานอยู่ใน list ของกองหลังที่จะย้ายออกเช่นเดียวกันนะครับเหตุผลเพราะว่าทั้งลินเดเลิฟลิซานโดมาริเนสแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยทั้งเล่นดีแล้วมีสัญญายาวกว่านะครับลินเดเลิฟจริงๆสัญญาหมดปีหน้านะครับแต่มี option บวกหนึ่งซึ่ง เหมือนกับ เด เค อาร์ ถ้าสโมสร happy แล้วนักเตะไม่ไปไหนก็ต่อกันไปอีกหนึ่งปียืดออกไปเลยไม่ต้องไปนั่งคุยกันส่วนแม็กควายนี่ปีสองพันยี่สิบห้าเลยนะครับก็สบายลิซานโดมาริเนสก็เพิ่งเซ็นสัญญาไปนะครับทีนี้มีทางฝั่งของ อารอนวานบิซาก้าอันนี้แน่นอนที่เขา เอ่อสัญญาจะหมดในอีกหกเดือนข้างหน้าเตะเป็นหนึ่งในนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปที่มีโอกาสทุก ทีมในในในเกาะนี้จะเข้ามาแย่งด้วยนะครับวานบิซาก้าติดอยู่กับทางฝั่งของเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงโซฟิยานอัมราบัต นะครับคาเซเมโรเช่นเดียวกันวันนี้มีข่าวกระแสออกมาบอกว่าคาเซเมโรอาจจะพิจารณาซาอุดิอาระเบียเช่นเดียวกันนะครับคือปีนี้ผมก็บอกแล้วว่าแมนยูไม่ขายแล้วก็คาเซเมโรไม่ย้ายหรอกแต่ถ้าหากไปจนจบซีซั่นหน้า เผลอๆไม่ได้เล่น Champions League เงี้ยความมั่นคงของเขาความสำเร็จของเขาเนี่ยมันก็ต้องมานั่งคุยกันนะครับถ้าหากซาอุดิมาแบบ ห้าแสน เคลียร์กับเมียได้ไม่เหมือน เด เค อาร์ เนี่ยเข้าไปแน่นอนนะครับไม่เพียงเท่านั้นก็ยังมีอองโตนี่มาซิยาวรวมถึงทางฝั่งของ เอ่อทอมฮีตัน และก็ฮันนิบาลด้วยนะครับแต่ฮันนิบาลผมเชื่อว่าแมนยูไม่ปล่อยแน่นอนนะครับนี่คือถึงสิบคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซีซั่นหน้ามันก็เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของปีศาจแดงอย่างแท้จริงทั้งตัวโค้ชการไปเล่นบอลยุโรปแล้วก็นักเตะใครจะเหลือสักกี่คนนะครับแต่ว่าเอริกเทนฮากวันนี้ไปให้สัมภาษณ์ที่ beIN Sport ครับซึ่งเห็นจากภาพข้างหลังผมก็นึกว่า เอ็ม ยู ที วี เพราะว่าเขาสัมภาษณ์ที่คาร์ริงตันนะครับ beIN นี่ได้ Exclusive เลยนะครับซึ่งคำสัมภาษณ์ของบอสของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะถ่อมตัวใช่ไหมครับก็จะบอกว่ายังมีเอ่อสิ่งที่ต้องปรับปรุงเยอะนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเทนฮากใช้ จิตวิทยาครับทุกอย่างที่เขาพูดเขาบอกว่าแมนยูเล่นดีแล้ว ก็กำลังอยู่ในทิศทางที่ยอดยอดเยี่ยมแล้ว
We say wall, we want to play, we want to press.
ตอนนี้เราเพิ่งจะผ่านมาหนึ่งในสามของฤดูกาล
Eh?
เอง
We want to press
มันเป็นช่วงการสตาร์ทที่
on
ยากเพราะเรามีนักเตะอาการ
different blocks
บาดเจ็บ
and then go direct
ณตอนนี้คุณอย่าลืมนะเราชนะห้าจากสี่เกมนะครับเขาพยายามจะพูดคำนี้บ่อยมากนะครับทั้งที่เอาความเป็นจริงแล้วเนี่ย
players. Scotland, Marcus Rashford, Antony,
ถ้ารวมรวม ทุกถ้วยแมนยูก็แพ้
uh, Scott McTominay,
สลับเสมอสลับชนะนี่แหละครับ
who are very good pressing for Christian Eriksen
แต่เขาไปเอาข้อที่ดีมาพูดไง
our fullbacks and
เพื่อจะที่จะให้มัน positive นะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย
bring in. Uh, that was my idea, and I
ห้าเกมชนะมาสี่แล้วนะเพราะฉะนั้นการลุ้น พื้นที่
explained it very clear.
ที่สี่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเราสร้างความมั่นใจก่อนที่จะไปถึงเดือนธันวาคมที่เป็นโปรแกรมแน่นๆนะครับเทนฮากบอกว่าณตอนนี้ผม happy อย่างหนึ่งโอ้นานๆ จะ เห็นแกยิ้มนะ
That's not right. You, you can't say that.
ว่า เรามี line up ที่คงที่
Uh, remember only
และนักเตะไม่
the fight we showed against Brentford, and that
เจ็บออกไป และผมก็ยังมี
if there wasn't spirit and pressing,
ทีมตัว สำรอง สิบสองถึงสิบสี่ คน นั่นคือสิ่งที่
if there wasn't
ผมรอคอยมานาน
In the dressing room.
นะครับไปดูได้เลย ว่า
I do this.
table นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยแนะนำคำนี้ครับ table คือโต๊ะแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ในภาษาของฟุตบอลครับมันแปลว่าตารางคะแนนครับ เขาจะพูดว่าอ่า Manchester City first on the table on the table คือตารางนะครับ table แปลว่าตารางคะแนนนะครับเทนฮากก็บอกว่าไปดูในตารางคะแนนได้เรายังตาม ไม่กี่แต้มแล้วเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทีมอื่นๆจะต้องทำแต้มหล่นนะครับตอนนี้มีความสุขมากที่นักเตะกลับมาจากการบาดเจ็บกันเยอะแล้วนะครับเขาก็มี ของเครื่องไม้เครื่องมือใช้มากขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้หลายคนเข้าใจผิดที่บอกว่าลิซานโดมาร์ติเนสกลับมาแล้วพร้อมจะลงสนามนะครับอันนั้นเป็นลุคชอที่ดูดีกว่านะครับมันเป็น step by step นะฮะคุณผู้ชมลองไปดูภาพได้เลยครับลุคชอเนี่ยนะครับเขาใส่สตาร์ทและเขาคือเป็นการเรียกความฟิตแล้วนะครับแต่ว่าลิชาครับ ทำคนเข้าใจผิดเยอะจริงๆแล้วเขาเพิ่งจะเป็น step แรกของการฟื้นฟูร่างกายหลังจากผ่าตัดเท่านั้นเองนะครับคุณลองดูได้เลยว่าเขายังใส่รองเท้าผ้าใบหรือว่าเทรนเนอร์อยู่เลยเพราะฉะนั้นเขาแค่มาสังเกตการมาให้กำลังใจเพื่อนแต่ความพร้อมนี่ยังอีกนานนะครับคงไปถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับแต่ว่าลุคชอเนี่ยเชื่อว่าธันวาคมก็กลับมาแล้วนะครับแต่ว่าการมาของลิซานโดไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ดีครับเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆแกเป็นคน energy เยอะ พวกกองหลังเห็นว่าเฮ้ยไอ้มาร์ติเนสมันกลับมาเนี่ยมันก็ต้องเร่งฟอร์มนะครับคุณลองคิดว่าคุณเป็น แม็กควายเป็นลิซันโดเอ้ยเป็นไอ้ลินเดเลิฟแต่ว่า เอ่อปกติแล้วคุณนอนมาคุณได้ลงสนามแน่ๆแต่หันไปเห็นโอ้ยลิชาแม่งหายแล้วว่ามาดูซ้อมเลยยังไงก็ต้องพยายามที่จะเล่นให้ดีนะครับอ่ะนี่คือ Exclusive ในค่ำคืนนี้นะครับก็ ทิศทางดีต้องต่อเนื่องให้ได้ คำตอบแรกอยู่ที่วันอาทิตย์นี้ว่าเราเจอกับเอเวอร์ตันในช่วงเวลาที่เขาต้องการ จับมือร่วมกันไปโดนตัดสิบโดนตัดสิบแต้มและแฟนบอล รวมใจกันประท้วงหน้าสนามปริ้นแผ่นด่าพรีเมียร์ลีก สามหมื่นแปดพัน แผ่นเพราะฉะนั้นกูดิสันพาร์คเป็นนรกของทีมเยือนแน่ๆถ้าแมนยูผ่านไม่ได้มันก็จะเป็นแรงบวกของเราก่อนที่เราจะไปเจอกับกาลาตาสลายนะครับก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้ผมขอย้ำอีกทีนะครับใครที่เล่น Facebook นะครับคุณผู้ชมรบกวนไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับใครที่ถนัด Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามกันนะเรามี TikTok ด้วยนะครับคือใน Facebook เนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้ผมจะเป็น เอ่อส่วนตัวนะครับก็จะโพสต์ข้อความนู่นนี่นั่นแต่วันเนี้ยเราจะเอาคลิปนะครับแต่ละประเด็นนะฮะตัดซอยให้คุณผู้ชมนะครับดูแบบเร็วๆได้เลยไปทำงานเปิดสามนาทีห้านาทีนะครับฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทีนี้ช่วงสุดท้ายวันนี้ของสะสมครับผมได้ผ้าห่มแมน united มาจากเมกะสโตร์เพิ่มอีกสิบผืนนะครับนี่คือสินค้าที่หายากแล้วของอังกฤษเพราะว่าเข้าสู่ winter time หน้าหนาวแล้วนะที่อังกฤษตอนนี้หนาวมากนะครับสามองศาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวก เสื้อกันหนาวและผ้าห่มแจ็คเก็ตขายดีมากๆนะครับรอบนี้ผมสั่งครบห้าสิบผืนพอดีจากรอบที่แล้วผมเลยได้ลดราคามาห้าปอนด์นะครับสองร้อยกว่าบาทครับเพราะฉะนั้นของนี้ที่อยู่ในมือผมถูกลงนะครับใครที่อยากได้นะครับคนจองเยอะมากเลยนะครับเอ่อคุณสามารถที่จะเอาไป พกพาแบบง่ายๆนะครับใส่รถไว้ก็ได้ไปเที่ยวเขาใหญ่ไปเที่ยวเชียงใหม่ดอยอินทนนท์นะครับก็พกไปห่มในรถหรือแม้กระทั่งใครที่ยังทำงานอยู่นะครับอยู่สำนักงานแล้วหนาวปิดแอร์ก็โดนคนด่านะครับเอาไปห่มที่โต๊ะทำงานของคุณได้เลยหรือในห้องนอนนะครับและของที่เป็นนำเข้าจากอังกฤษอันนี้ผมลดราคาห้าปอนด์ไปใช่ไหมครับผมปล่อยได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ blanket หรือว่าผ้าห่มของแมนยูนะครับมีเป็นแค่อีกสิบผืนเท่านั้นนะครับรีบไลน์บอกทีมงานผมได้เลย นะครับอ่ะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้วันศุกร์และบอลใกล้เตะแล้วนะครับบาย